สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่องน้อง Mind Channel นะคะ วันนี้มีมาปล่อยนะคะ ประมาณ 6-7 เล่มด้วยกันนะคะ ฝากพี่ๆกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ได้นะคะ คอมเมนต์ทักทายกันได้นะคะ มา เดี๋ยวเอาเล่ม เอาเซตไม่มีฝักก่อนเนาะ เล่มที่1นะคะ หมุดโมเสกที่ร้อยเชือกครบนะคะ เล่มที่1นะคะ กว้างนะคะอยู่ที่ 2.2 นะคะ ความยาวสุดใบมีดนะคะอยู่ที่ 10.5 นิ้วนะคะ ด้ามยาวนะคะอยู่ที่ 6 นิ้วนะคะ สันหนาเล่มนี้นะคะ 5 มิลนะคะ พี่ๆคนไหนรับนะคะ ปล่อยเลยนะคะ 1,000 บาทถ้วนนะคะ 1,000 บาทถ้วนนะคะ สินค้ามีพร้อมส่งนะคะ 1,000 บาทถ้วนนะคะ สนใจแคปหน้าจอได้เลยนะคะ เล่มที่1นะคะ หล่นไปไหนแล้ว ต่อไปเล่มที่2นะคะ ขัดขาวกรีดร่องเลือดนะคะ หมุดโมเสกที่ร้อยเชือกครบนะคะ เล่มที่2นะคะ เล่มที่2กว้างนะคะอยู่ที่2นิ้วนะคะ ยาวสุดใบมีดนะคะอยู่ที่10นิ้วนะคะ ด้ามนะคะอยู่ที่6นิ้วนะคะ สนา6มิลนะคะ เล่มนี้นะคะ ปล่อยเลยนะคะ 1,000 บาทถ้วนนะคะ 1,000 บาทถ้วน เล่มที่2นะคะ ต่อไปเล่มที่3นะคะ เล่มนี้เมื่อกี้เหมือนเห็นในไลฟ์กันนั้น เล่มที่3นะคะ งานขัดขาวนะคะ หมุดโมเสกที่ร้อยเชือกครบนะคะ งานขัดขาวพร้อมกาดนะคะ เล่มนี้นะคะกว้างนะคะอยู่ที่ 1.7 นะคะ ยาวสุดใบมีดนะคะกว้างอยู่ที่9กว้างยาวสุดใบมีดอยู่ที่ 9.2 นิ้วนะคะ ด้ามนะคะอยู่ที่ 5.3 นะคะ สันหนานะคะอยู่ที่ 7 มิลนะคะเล่มนี้เล่มที่ 3 นะคะปล่อยให้ 1,000 บาทถ้วนเหมือนกันนะคะ 1,000 บาทถ้วน ต่อไปเล่มที่ 4 นะคะเล่มสุดท้าย มาคือ10 บาทเยี่ยม มา หมุดโมเสกที่ร้อยเชือกครบเหมือนกันนะคะพร้อมกาดนะคะงานขัดขาวนะคะ เล่มที่ 4 นะคะ สินค้ามีพร้อมส่งนะคะ เล่มนี้นะคะกว้างอยู่ที่ 2.2 ยาวสุดใบมีดอยู่ที่ 10 นิ้วนะคะ ด้ามอยู่ที่ 5 นะคะ สนา 5 มิลนะคะเล่มที่ 4 นะคะสนา 5 มิลนะคะเล่มที่ 4 งานจริงสวยนะคะหมุดโมเสกที่ร้อยเชือกครบนะคะ ปล่อยให้เลยนะคะ 1,000 บาทถ้วน 4 เล่มนี้นะคะ 1,000 บาทถ้วนนะคะสินค้ามีพร้อมส่งค่ะ สำหรับวันนี้นะคะมีมาปล่อยเซตแรกแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวหนูจะลงอีกคลิปหนึ่งอยู่ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ